โอ้ยบ่พอแล้วบ่
กับเจ้าของเพิ่นน่ะถือกันหลาย <laughs> เพิ่นพี่น้องครับ เบิ่งดูครับ งัวยังบ่ได้จับได้แต่งครับ งัวอายุ 3 สัปดาห์เด้อครับพี่น้องนี่ 3 สัปดาห์ครับ 3 สัปดาห์ครับ ลูกสาว SUPER KENYA ครับ น้องซาร่าครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาดีใจเนาะตาเนาะ มีแฮงใจนำเด้อบัดนี้ เห็นแล้วสุดใจแล้ว <laughs> สุดใจแล้ว เออน่ะ หาวแข็งแรงครับพี่น้องครับ
นี่เราเบิ่งตัวแท้
<laughs>
หาพ่อของอยาก
น่ะ ผู้ทับครับหมอตีครับ หมอตี ทักทายพี่น้องแน่หมอตีครับ หมอตี เห็นผู้ทับด้วยนี่เด้อ
งามเพิ่นบ่ปากบ่ติงแล้ว
<laughs>
นี่นะเขาพัฒนาสายพันธุ์งัวครับ
แม่ดีต้องใส่พ่อดีไว้
แม่ดีต้องใส่พ่อดี
ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ มือหูเบิ่งครับ หูหน้ามาเต็มครับพี่น้องครับ เนื้อหนังมาหมดเลยครับตัวนี้ แข้งขา ดูแข้งดูขาครับ ความสง่างามของเพิ่นครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ
ไปย่างเข้าใกล้กล้อง
<laughs> โชว์กล้อง โชว์กล้อง
เพิ่น เพิ่น เพิ่นไปแล้ว มานี่ ไปแล้ว แม่มึงบัดนี้ <laughs> เพิ่น เพิ่น